น้ำเต็มแล้วสะอาดแล้วเราปล่อยปลาเลยครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องหัวเกรียน charnel นะครับ วันนี้เราจะมาล้างบ่อปลากันนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่คือสภาพบ่อปลาของเรานะครับ ที่วันนี้เราจะทำการล้างนะครับ น้ำนะครับ เขียวนะครับดำนะครับตะไคร่เขียวน้ำดำนะครับ สภาพโดยรอบนะครับ ช่วงนี้แห้งแล้งนะครับ ช่วงนี้แล้ง เดี๋ยวเรามาทำการล้างกันเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราทำการถ่ายน้ำอยู่นะครับ ต้องใช้ปั๊มน้ำดูดน้ำออกนะครับ เนื่องจากตอนที่ผมสร้างบ่อปลานี้ผมไม่ได้ ทำสะดือบ่อไว้นะครับ เลยต้องใช้ปั๊มน้ำดูดออกนะครับ ไหลออกอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่าตอนทำตอนแรกไม่ได้คิดว่า จะทำจริงจังนะครับ แต่ตอนนี้พอ สร้างออกมาแล้วก็ ชอบนะครับ แต่มันแก้ไขได้ไม่ได้ก็ต้องทำไปก่อนครับ ให้น้ำมันไหลออกครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ลดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำการถูกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำได้ลดลงแล้ว ตอนนี้ก็จับปลาขึ้นมานะครับ โดยใช้น้ำเก่านะครับ ใช้น้ำเก่าไปก่อนนะครับ ป้องกัน ปลาน็อกน้ำนะครับ นี่นะครับ ใช้น้ำเก่าจากในบ่อนะครับ ให้เขาชินน้ำแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ ดูนะครับ ผู้ช่วยในการล้างบ่อมาแล้วนะครับ ได้ตักปลาขึ้นมานะครับ เอามาไว้ในถัง โอเค ครับผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นคนถูบ่อนะครับ ผู้ช่วยคนนี้ เดี๋ยวเราไปดูเขา ลงมือกันล้างบ่อได้เลยนี่ครับ ผู้ช่วยกำลังตักปลาในส่วนที่เหลืออยู่นะครับ เพื่อย้ายมาให้ อยู่ในถังนะครับ ให้เขามาอยู่เพื่อรอ น้ำใหม่จากบ่อ นะครับ สภาพบ่อด้านล่างนะครับ มีแต่ขี้เลนนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ดูครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ทำความสะอาดมา
3 เดือน
ครึ่งปี
2เดือน
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดให้ใหม่กริบเลยนะครับ โดยการ ใช้ ลูก <laughs>
เออ
ครับ หลังจาก น้ำแห้งแล้วตักปลาออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการทำความสะอาดโดยการถูตะไคร่นะครับ ที่ติดข้างบ่อและในบ่อนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ถูมาได้สักพักแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยใช้แรงงานลูกใช้แรงงานเด็กเปล่านะครับคือเขาเป็นคนที่ชอบนะครับ ในการเลี้ยงปลาในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ถึงเวลา ก็ต้องให้เขาดูแลบ้างนะครับเพื่อ จะให้รู้ว่า อะไรเป็นอะไรนะครับ เขาชอบนะครับ เดี๋ยวผมก็ช่วยเขาอีกแรงหนึ่งเหมือนกันนะครับ หลังจากขัดเสร็จแล้วนะครับความสะอาดครับพอสมควรเลย นะครับ ทำการล้างนะครับคราบสกปรก ที่ติดตามขอบนะครับเศษตะไคร่นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องถามครับว่าใช้อะไรในการล้างบ่อนะครับ ใช้ลูกครับ ครับฉีดให้ทั่วครับทำความสะอาดขอบบ่อ ฝั่งนี้มั้ง ฉีดให้ทั่ว นี่ครับเป็นการฉีดทำความสะอาด คราบตกค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิทน้ำข้างล่างอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ให้น้ำใสสะอาดแล้วเราจะปล่อยน้ำลงไปใหม่ นะครับ พอดีมีผู้ช่วยมือดีนะครับ มาช่วยในการทำความสะอาดในครั้งนี้ เบาแรงได้เยอะเลยครับ ในเมื่อเขาชอบเราก็ทำให้เขารู้จักรักษา ในสิ่งที่เขาชอบนะครับ เสร็จยัง แล้วพอแล้ว
คือว่ามีรูเรือด้วยสายยางเนี่ย
พอแล้วมั้ง สะอาดแล้วสะอาดแล้วก็พอ
คือว่ามันยังมีไฟ
สะอาดแล้วก็พอแล้ว ปิดน้ำ โอเคครับตอนนี้ก็สะอาดเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็นการวิทน้ำออกนะครับ โดยใช้
นี่
ที่กองขยะนะครับ เพราะเราไม่มีสะดือบ่อในการถ่ายน้ำนะครับ
จี ทำไมน้ำมันยังไม่หายไม่หมด
วิทไปเลย
เอาออก
เอาให้หมด จับต่ำๆเลย ครับหลังจากบ่อเราสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ ไม่มีคราบตะไคร่แล้วนะครับ สวยงามครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้ว ครับดูนะครับ มีแบบฮวงจุ้ยนะครับ มีเหรียญ5เหรียญ10อยู่ในบ่อด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ทำการปล่อยน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาปลาลงต่อไปนะครับ นี่นะครับ เป็นขั้นตอนการสุดท้ายนะครับ
หนูว่าไอ้พวกปลาที่มันมาจากธรรมชาติมันได้ตายหมดแน่ๆเลย
ในการ ไม่รู้สิ เดี๋ยวน้ำเต็มแล้วเราจะมาทำการปล่อยปลากันนะครับ
ต้องลองใช่ไหม
เราชมต่อไปครับ ตอนนี้น้ำก็ได้ระดับพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นการปล่อยปลานะครับ โดยการเอาอ่างสแตนเลสนะครับ ที่ใส่ปลาไว้นะครับลอยน้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อปรับอุณหภูมิ ในน้ำ กับในอ่างให้เท่ากันนะครับ เพื่อการช็อกของปลานะครับ ตอนนี้ปล่อยให้ลอยน้ำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะเอาเกลือใส่ไปในบ่อปลาของเราอีกทีเพื่อปรับค่า ของน้ำนะครับ ครับนี่คือขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากน้ำเต็มแล้วนะครับ เราใช้เกลือนะครับ เกลือแกงนี่ครับละลายน้ำนะครับ แล้ว เทลงไปในบ่อปลานะครับ เพื่อปรับค่าของน้ำนะครับ เพราะในน้ำมีคลอรีนนะครับ อาจทำอันตรายกับปลาได้ เกลือจะช่วย ล้างคลอรีนได้นะครับ ตอนนี้ให้ผู้ช่วย ละลายเกลือก่อนครับ หลังจากเทเกลือลงไปแล้วคนนะครับ ละลาย ให้เป็นน้ำนะครับ พอเกลือแกงละลายดีแล้วเทให้ทั่วนะครับ ลงไปในบ่อปลาของเรานะครับ เทเลย เทให้ทั่วนะครับราดตั้งแต่ตรงนี้ไปนู่นเลย ไปนู่นด้วย พอ นะครับ เราเทเกลือลงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปรอ ในการปล่อยปลาอีกรอบนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการใกล้ปล่อยปลานะครับ เราจะเอาน้ำนะครับ ในบ่อนะครับ ผสมลงไปใน กระมังด้วยนะครับ ผสมกันไปเลย นะครับ
ก็บอกด้วยดีว่ามันมีขยะนิดหน่อย
นะครับผสมลงไปเลย ผสมไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีขยะมั่งนะครับ เดี๋ยวเราให้ปลาเขา ออกไปเองนะครับ
ปล่อยเลยพ่อ ต้องทำให้มันจมด้วยให้มันจมก่อน ด้านหัวมันจม
ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้น้ำในบ่อก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับปล่อยเขาไว้ก่อนอย่างนี้ครับ ผมพยายามจะไม่เอา ขยะลงไปเลยนะครับ ตอนนี้
เกือบเท่ากันเกือบ
อุณหภูมิน้ำเริ่มจะได้แล้วนะครับปล่อยไว้อย่างนี้สักครู่นะครับเรามาปล่อยเต็มแล้วสะอาดแล้วเราปล่อยปลาเลยครับ อันนี้ไม่อยากให้ขยะลงนะครับแต่อุณหภูมิน้ำเท่ากันเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เราก็เอาปลาออกเลยครับ เพื่อหลีกเลี่ยงขยะนะครับ เรียบร้อยครับขยะลงไปหมดแล้วครับ ยกขึ้นมาเลย
ยกไม่ไหวแล้วพ่อ
เทออกหน่อยหน่อย
แค่นี้อ่ะ
เทน้ำทิ้งเลย
น้ำทิ้งได้ไหม
ทิ้งออกมานี่ดิ
น้อยนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นะครับน้ำใสปลาสวยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับในการล้างบ่อปลาในครั้งนี้ สุดยอดครับเสร็จเรียบร้อย ในวันนี้ นะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ